สวัสดีค่ะ วันนี้ก็กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ HINO ซีรีส์700 นะคะ 12 ล้อ 1 เพลานะคะ ราคา4นะคะ คันนี้นะ 2 คันนี้นะคะ ลูกค้าจะนำไปติดตั้งกระบะหมูนะคะ บรรทุกหมูนะคะ ช่วงนี้ลูกค้ามาซื้อ 12 ล้อเนี่ยกับเราไปทำกระบะหมูเยอะมากเลยนะคะ ถ้าสมมติลูกค้าท่านไหนเนี่ยที่สนใจอยากจะใช้ 12 ล้อ 1 เพลาเอาไว้ต่อกระบะหมูแบบนี้นะคะ ก็สามารถสั่งทำได้เลยนะคะ ตัวรถเนี่ยหัวถึงท้ายนะคะ ความยาวจะอยู่ที่ 12 เมตรเต็มนะคะ 12 เมตรเต็มเนาะแจ้งมาได้เลยนะคะหรือถ้าสมมติบางท่านใช้ไม่ถึง 12 เมตรเนี่ยก็สามารถแจ้งได้เลยเนาะ ส่วนใหญ่นะคะที่ลูกค้าซื้อ 12 ล้อ 1 เพลาเนี่ยเพราะว่าต้องการให้น้ำหนักตัวรถเนี่ยเบาที่สุดเพื่อที่จะได้ บรรทุกหมูได้ปริมาณมากที่สุดนะคะสำหรับคันนี้เนาะ ตัวรถนะคะถ้าสมมติลูกค้าบิวทำสีใหม่นะคะลูกค้าสามารถเลือกสีได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นสีขาวสีแดงสีทุกสีเลยนะคะ เราไม่ได้ fix ว่าจะต้องเอาสีขาวเท่านั้นเนาะตัวชุดโครเมียมด้านหน้านะคะ ก็แถมให้เช่นเดียวกันนะคะ หรือว่าถ้าลูกค้าไม่ชอบชุดโครเมียมนะคะ ก็สามารถแจ้งได้เลยนะคะ ภายในกันดีกว่านะคะ ภายในแต่ละคันเนี่ยก็จะคล้ายๆกันนะคะ แต่ว่าอาจจะต่างกันนิดๆหน่อยๆ เนื่องจากว่ามันมาจากญี่ปุ่นนะคะ ก็เราไม่สามารถ fix ได้นะคะ ว่าจะ กันขนาดไหนเนาะสำหรับคันนี้นะคะ ภายในเราก็จะมีทำการทำความสะอาดให้ภายในให้นะคะ แล้วก็รวมถึงการหุ้มเบาะใหม่ให้นะคะ ถ้าสมมติต้องการผ้าม่านสามารถแจ้งได้เลยเนาะก็เดี๋ยวจะเอาผ้าม่านเก่าญี่ปุ่นให้เนาะแล้วก็ตัวเครื่องนะคะ ถ้าสมมติ บิวใหม่นะคะ ก็คือจะเรามีการเช็คระบบไฟระบบแอร์แล้วก็ติดวิทยุเทป CD แล้วก็ฟรีระบบ GPS ให้พร้อมใช้งานเลยนะคะ ใครนะคะที่กำลังจะมองหา 12 ล้อ 1 เพลาลักษณะแบบนี้นะคะ HINO ซีรีส์700 นะคะ เครื่อง E13C แบบนี้นะกำลังอยากจะรู้เลยว่าราคาอยู่ที่เท่าไหร่นะคะ ราคาอยู่ที่ 1,200,000 บาท 1,200,000 บาทได้ออปชันนี้เลยนะคะ หัวเก๋งทำสีใหม่นะคะทำสีคัสซีให้ใหม่เนาะเซ็ตระบบช่วงล่างให้ใหม่เลยนะคะ ก็เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์เฟืองท้ายอะไรให้พร้อมใช้งานนะคะยางใหม่แบตใหม่เนาะแล้วก็รวมถึงทำระบบไฟระบบแอร์ให้พร้อมใช้งานนะคะ แล้วก็ราคานี้รวมทะเบียนนะคะ1,200,000นี้รวมทะเบียนเนาะหัวเก๋งนะคะ เช่นเดียวกันนะ เราไม่ได้ fix นะว่าลูกค้าจะต้องเอาสีขาวเท่านั้นนะ ก็คือสีแดงสีอะไรอย่างนี้นะคะ เลือกได้หมดเลยเนาะแล้วแต่ว่าใครถูกโฉลกกับสีไหนนะคะ ถ้าซื้อกับเรานะคะก็คือจะสั่งคันเดียวหรือ2คันนะคะ เราก็จะให้สเปคนี้เลยนะคะ ก็ถ้าสมมติสองคันเนี่ยต้องแจ้งก่อนเลยว่ารถแต่ละคันเนี่ยแต่ละมันจะมาไม่เหมือนกัน ก็แล้วแต่ว่าลูกค้าเลือกคันไหนเนาะแต่เราจะทำให้ใกล้เคียงกันมากที่สุดนะคะ ตัวรถนะสภาพอยู่ที่ประมาณ 80% นะคะ ก็คือเดิมมันเป็นรถเก่าญี่ปุ่นเนาะเราก็จะทำให้ใหม่ที่สุดเท่าที่จะใหม่ได้นะคะ ก็คือประมาณ 80% ของกันเนาะ